เมื่อวานนะครับผมได้ทำวิดีโอชุดหนึ่ง เกี่ยวกับการดูอาการของเครื่องยนต์ ว่ามันเป็นแบบนี้มันเสียอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถอดหัวฉีดไปเช็คแล้วนะครับ ถอดหัวฉีด การถอดหัวฉีดถ้าไม่อยากยุ่งยากเวลาประกอบอย่าถอดครับ ที่ปั๊มอย่าถอดให้เหลือไว้ ถอดเฉพาะด้านหัวฉีดนะครับท่าน ถอดเฉพาะด้านหัวฉีดแป๊บนะให้เหลือไว้ที่เดิม เพื่อเวลามาใส่จะได้เร็วขึ้นไม่ต้องมา ซาวหาว่าอันไหนเป็นของสูบไหนนะครับ เห็นไหมครับผมถอดออกไปหมดแล้วล่ะสี่ข้างละสี่หัวเนี่ยคือเช็คแปดหัวเลยที่จริงมันตายแค่สองนะครับแต่ผมเช็คให้หมด นี่นะครับให้เหลือไว้แบบนี้เวลาเราใส่จะไม่ต้องสับสนนะครับ ทีนี้ผมจะเช็ควาล์ว ผมจะบอกวิธีเช็ควาล์วสำหรับช่างรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานของผมนะครับ ที่ไม่เคยสัมผัสเครื่องใหญ่ในอนาคตข้างหน้าถ้าเจอมันจะได้ไม่งงนะครับ วิธีเช็คเครื่องยนต์แปดสูบเนี่ย เขาเรียกว่าเครื่อง วี แปด คือขึ้นข้างละสี่ ถ้า วี สิบ ก็ขึ้นข้างละห้า วี สิบสอง ขึ้นข้างละหกนะครับ เราดูเรานับลูกสูบแบบไหน การนับนะครับหันหน้าไปทางเดียวกับมันนี่แหละ แล้วก็เริ่มนับด้านซ้ายมือนะครับ นี่คือสูบหนึ่งนะครับ สูบหนึ่ง สูบสอง สูบสามสูบสี่ แล้วก็ไปทางด้านขวาครับ ไปทางด้านขวา มานับจากข้างหน้ามันเหมือนกัน ข้างนู้นเป็นเป็นสี่แล้วก็มาสูบห้าอยู่ตรงนี้นะครับสูบห้าสูบหกสูบเจ็ดสูบแปดนะครับ มันระเบิดยังไง มันระเบิดแบบไหนเครื่องยนต์แปดสูบเนี่ยเวลาเช็ควาล์วจะได้ไม่งงนะครับ การระเบิดของมันนั้นมันจะระเบิด หนึ่งแปดสี่สองเจ็ดสามหกห้า จำได้ไหมครับ มันจะระเบิดเรียงกันแบบนี้ หนึ่งแล้วก็เป็นระเบิดที่สูบแปด แล้วก็สูบสี่สูบสองสูบเจ็ดสูบสามสูบหกสูบห้า เรียงกันแบบนั้นนะครับ วิธีเช็ค วิธีเช็คนะครับ ทำอย่างไรเราจะรู้ว่ามันระเบิดที่สูบหนึ่ง มาดูที่มูเล่ครับ มูเล่หน้าเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับ ไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะหามุมที่ชัดๆ เห็นขีดไหมครับ เปิดแฟลช อาจไม่เห็นนะครับมันคือสูบสี่กับสูบหกนะครับตรงนี้ นี่นะครับ มันจะขีดแบบนี้ไว้สูบเลขสี่อยู่ด้านนี้เลขหกอยู่ด้านนี้นะครับถ้ามันตำแหน่งนี้มาตรงตรงเข็ม เดี๋ยวนะฮะผมจะให้ดูชัดๆเข็มมัน อืมดูมันแคบเหลือเกิน เห็นตรงจุดนั้นไหมครับ นั่นแหละคือเข็มเข็มมันจะออกมาแบบนี้ แล้วมันหักไปแล้วนะครับ สมมุติว่ามันเป็นเข็มชี้อยู่ก็หมุนขีดตรงนั้นมาตรงกัน ถ้ามันตรงเมื่อไหร่ก็หมายความว่าสูบที่มันบอกนะขึ้นสูงสุดนะครับ ผมจะหมุนนะครับ ผมจะหมุนให้มันขึ้นไป ไม่เอาเครื่องมือมาก็ใช้ ใช้ไอ้นี่แหละกากบาท หมุนนะครับ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไอ้ ด้ามจับผมทำคนเดียวนะครับ หมุนขึ้นไป นี่ขึ้นมาคือใครเนี่ยสองห้า สองห้านะครับยังไม่ใช่ เราจะเอาสูบหนึ่งเราก็หมุนไปอีก ขึ้นมาแล้วครับ หนึ่งกับเจ็ด เห็นไหมครับ หนึ่งกับเจ็ด หมุนมันขึ้นไปให้ตรงเข็มนะครับ ครับตรงเข็มแล้ว ตอนนี้สูบหนึ่งกับสูบเจ็ดขึ้นมานะครับสูงสุดแต่ มันจะขึ้นมาพร้อมกันสองสูบแบบนี้ตอนนี้หนึ่งกับเจ็ดขึ้นมา เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันระเบิดสูบหนึ่ง มาดูตรงนี้ครับ มันตรงกันนะฮะ เดี๋ยวผมไปเอา เออตรงนี้ก็ได้ไขควงนี่มาชี้นะฮะ เห็นขีดนี้ไหมครับ เนี่ยขีดเนี่ย กับขีดเนี่ย มันต้องตรงกันนะครับอันนี้ยังไม่ตรงเท่าไหร่เหลืออีกประมาณหนึ่งเซนนะครับก็ไม่เป็นไรหยวนได้แค่นี้ เมื่อมันตรงกัน ก็คือสูบหนึ่งระเบิดนะครับ สูบเจ็ดขึ้นมาเฉยๆเอาละครับไม่ใช่ขึ้นมาเฉยขึ้นมาเพื่อคาย ไปอยู่จังหวัดตำแหน่งคายเห็นไหมครับมันจะโยกได้ สูบที่มันระเบิดเนี่ยมันจะโยกได้แบบนี้อันนี้ห่างมากนะครับผมจะต้องเช็คใหม่เนี่ย ไปดูสูบคู่ตรงข้ามของมันคือสูบเจ็ดที่ขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยอันนั้นจะยันนะครับ จะยัน ขึ้นมาแต่ไม่ได้ระเบิดเนี่ยมันจะยัน เพื่อเปิดครับเพื่อเปิดให้ไอเสียออกไป สูบเจ็ดใช่ไหมครับเนี่ยยันเปี้ยเลยเห็นไหมครับ ยันนะครับนั่นแหละคือถูกต้องแล้ว ก็เริ่มทำการเช็คที่สูบหนึ่งนะครับ ทำแบบนี้เรื่อยไป ตามที่ผมบอก เมื่อเมื่อทำสูบหนึ่งแล้วก็หมุนต่อไปมันก็จะขึ้นมา สามกับแปดก็จะขึ้นมาแต่มันจะระเบิดสูบแปด ให้เขียนเอาไว้ก็ได้นะครับฟังวิดีโอผมใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็เขียนเอาไว้จุดระเบิดของมัน จะได้เช็คได้นะครับ ค่าการเช็ควาล์วนั้น ไอ ดี ใช้ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ ส่วนไอเสียใช้ ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ mark เนี่ยที่ผมบอกว่าดูข้างหน้านะดูตรงนี้ก็ได้นะครับเปิดน็อตนี้ออกมาจะเห็นไฟวิน มันก็จะดูข้างหลังก็ได้เหมือนกันมันจะเป็นเหมือนเหมือนกันอะ feeler gauge นะครับ ดึงแผ่น ศูนย์จุดสี่แปด กับ ศูนย์จุดห้าแปด ขึ้นมา feeler gauge ผมอยู่ไหนเนี่ย ก็นี่แหละครับอยู่ในแพมันก็อย่างนี้แหละ ผมคนละคนละคนละแบบนะครับเครื่องมือที่ผมซ่อมรถ ทำถนนหนทางทำรถลูกค้าเป็นรถเก๋งรถปิกอัพนะ กับเครื่องมือทำแพคนละชุดกัน ปนกันไม่ได้เพราะตรงนี้มันสกปรกมากๆนี่ครับ ศูนย์จุดสี่แปด กับ ศูนย์จุดห้าแปด ไอเสียใช้ ห้าแปด ไอ ดี ใช้ สี่แปด บางช่างนะครับเกิดมาเป็นช่างทำช่างจนตายก็ไม่รู้ว่าค่าที่เขาเขียนเอาไว้ใน feeler gauge น่ะมันหมายความว่าอย่างไรความหมายของมันก็คือ หนึ่งมิลลิเมตรเขามาแบ่งเป็นร้อยส่วน นะครับแล้วเขาดึงมาส่วนที่ต้องการใช้ก็คือส่วนของค่าของมันนั่นแหละ นะครับเข้าใจง่ายๆแค่นี้ก็พอนะครับแล้วก็ลงมือทำการเช็ค ครับหวังว่าคงเข้าใจนะครับเพื่อนๆช่างช่างที่เก่งอยู่แล้วมืออาชีพก็คงจะหัวเราะผมอย่าได้หัวเราะผมครับผมทำให้ลูกๆหลานๆดูทำให้รุ่นน้องที่ไม่เคยสัมผัสเครื่องใหญ่ๆเผื่ออนาคตข้างหน้าจะได้รู้นะครับไปดูใน YouTube อยู่ไหนไม่เจอหรอกครับคำสอนแบบผมไม่มีครับมีแต่ไปแข่งกันทำไอ้สายพานไทมิ่งไอ้ เครื่องกระปอกล็อกกระแป๊กและเครื่องกระป๋องนั่น เครื่องยนต์เล็กๆนี่เครื่องใหญ่มหายักษ์แบบเนี้ยถึงไปดูก็พวกขี้โม้พูดโอ้พูดอวดพูดเล่นตลกขบขันไม่สามารถจับมาเป็นสาระได้คนฟังฟังให้ตายก็ไม่เข้าใจนะครับไม่ต้องทำเล่นทำให้มันได้ผลไปเลยอย่างที่ผมสอนนี่ครับ นะครับ ถ้าท่านที่ไม่ใช่ช่างก็ฟังเอาไว้ประดับสติปัญญาเฉยๆนะฮะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ